อาจารย์คะ คือว่าหนูกำลังจะจบปริญญาตรีสาขาการบัญชีแล้วหนูไม่อยากทำงานเกี่ยวกับพนักงานบัญชีหนูพอจะมีอาชีพอะไรทำได้บ้างคะ อาจารย์มานพช่วยตอบหน่อยค่ะ
การที่เราเรียนจบบัญชีมาแต่ไม่อยากเป็นพนักงานบัญชีก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามีนักศึกษาบัญชีหลายคนเลยที่เบื่องานเอกสาร พอเรียนจบมาก็ไม่อยากทำงานด้านเอกสารกันอีกแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีอาชีพมากมายนะครับ ที่เขาเนี่ยรับเราเข้าทำงานโดยดูที่วุฒิปริญญาตรีขั้นต่ำนะครับ เขาไม่จำกัดว่าเราจะต้องจบบัญชีหรือไม่จบบัญชี ดังนั้นนักศึกษาที่เรียนจบบัญชีมานั้นไม่อยากทำงานเป็นพนักงานบัญชีก็ มีอาชีพให้เลือกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 1นะครับ เจ้าหน้าที่ ฝ่าย จัดซื้อครับ ลักษณะงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อก็คือ เป็นผู้ที่ทำการพิจารณาว่าจะซื้อวัตถุดิบหรือสินค้านั้นจากผู้ขาย โดยเลือกผู้ขายที่ให้สินค้าหรือวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีและราคาไม่แพงนะครับ คนที่จะทำอาชีพนี้ได้นั้นก็ควรจะต้องเป็นคนที่ชอบการเจรจาต่อรองนะครับ เพื่อให้กิจการที่เราเป็นพนักงานอยู่นั้น ซื้อสินค้าได้ในราคาที่ถูกและมีคุณภาพตามที่บริษัทต้องการนะครับ อาชีพที่2นะครับที่ผมจะนำเสนอก็คือการทำงานแบงค์นะครับ โดยผมจะใช้ชื่อว่า เจ้าหน้าที่ธนาคาร คำว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารนั้นนะครับ มีหลายลักษณะนะครับ เช่น เป็นเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า เป็นเจ้าหน้าที่บริการสินเชื่อ เป็นเจ้าหน้าที่ประเมินหลักทรัพย์ หรือเป็นเจ้าหน้าที่ติดตามทวงหนี้ก็ได้นะครับ อยู่ในหัวข้อของเจ้าหน้าที่ธนาคาร การทำงานอาชีพนี้ก็ค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับ ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้โบนัสในระดับที่สูงเลยนะครับ แต่ว่าการเข้าไปทำงานในจุดตรงนี้นะครับ จะต้องมีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปเป็นส่วนมากนะครับ ดังนั้นใครที่อยากทำงานแบงค์นะครับ ก็ควรจะต้องเรียนให้จบประมาณ 2.5 ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสที่จะถูกเลือกเข้าทำงานได้ครับ อาชีพที่ 3 ที่ผมจะแนะนำนะครับ ค่อนข้างจะใช้ความรู้ทางด้านบัญชีมากขึ้นนะครับ ผมจะเรียกว่านักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับ ลักษณะงานของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ก็คือ จะเป็นผู้พยากรณ์ราคาของหุ้นในอนาคตของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ผู้ที่ทำงานนี้เนี่ยจะคาดเดา ราคาของหุ้นโดยดูจากผลประกอบการ ภาวะการเมืองการตลาดเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็นำข้อมูลจากการวิเคราะห์งบการเงิน และข้อมูลข่าวสารที่เก็บข้อมูลได้เนี่ยนะครับ ไปนำเสนอให้กับลูกค้าซึ่งเป็นนักซื้อขายหุ้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานอาชีพนี้เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีการเงินอย่างดี สามารถวิเคราะห์งบการเงินได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ชอบติดตามข่าวสารทางการเมืองทางเศรษฐกิจอย่างมากนะครับ ก็จะเหมาะกับประกอบอาชีพนี้นะครับ แต่ว่าในอาชีพนี้เนี่ยอาจจะเข้าสู่กระบวนการเข้าทำงานนั้นยากหน่อยนะครับ ทางที่ดีก็คือเราควรจะต้องไปสอบใบประกาศนียบัตร ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวิเคราะห์ทางการเงินนะครับ อาจจะเป็นใบประกาศนียบัตร CFA ก็ได้นะครับ หรือ CIHA ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะถนัดไปสอบใน ประกาศนียบัตรแบบไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้ใบประกาศนียบัตรนี้มาแล้วเนี่ยก็จะทำให้การประกอบอาชีพของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับได้ทำงานในสถานประกอบการที่ดีนะครับ อาชีพที่4นะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสบายๆนะครับ เราเรียกกันโดยทั่วๆไปว่าเป็นเซลล์นะครับ แต่ผมจะใช้ชื่อว่าพนักงานขายนะครับ ลักษณะของงานขายก็คือ เรามีหน้าที่ไปนำเสนอสินค้าที่เราจะต้องการขายนะครับให้กับลูกค้า อาจจะเกิดจากการที่บริษัทของเรานั้นเคยติดต่อซื้อขายกับลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ก่อนแล้ว หรืออาจจะเป็นที่ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามานะครับ การที่เราจะเป็นพนักงานขายนั้นนะครับ ส่วนมากบริษัทที่รับเราเข้าทำงานนั้นจะต้องการให้เราเนี่ยมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ เพื่อเป็นการไปติดต่อกับลูกค้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับ และ ในการขายสินค้านั้นเราควรจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นบุคคลเพศหญิงนะครับ ก็อาจจะไปเป็นเซลล์ขายยาให้กับตามโรงพยาบาลตามคลินิกต่างๆ หรือไปขายเครื่องสำอางนะครับ ไปขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับผู้หญิงพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เหมาะไปทางด้านเพศหญิง แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายนะครับที่เราต้องการเป็นเซลล์ เราอาจจะเลือกสินค้านะครับที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ เครื่องจักร เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อาชีพนี้ก็จะเหมาะกับเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญในการเป็นพนักงานขายก็คือ จะต้องมีใจบริการนะครับ รักการขาย ชอบพบปะติดต่อกับผู้คนมากมาย และค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สุดท้ายนะครับ ถ้ามีหน้าตาดีมีบุคลิกภาพที่ดีก็มีโอกาสสูงกว่าคนทั่วๆไปนะครับ อาชีพต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นอาชีพที่เหมาะกับบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะครับ และก็เน้นว่าจะต้องเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีด้วยนะครับ จึงจะเหมาะกับการทำอาชีพนี้ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ อาชีพแรกที่ผมจะนำเสนอก็คือเลขานุการนะครับ เป็นอาชีพที่5นะครับ ลักษณะงานของการเป็นเลขานุการก็คือทำงานตามที่ผู้บริหารสั่งนะครับ อาจจะรับโทรศัพท์ชงกาแฟ ประสานงานกับฝ่ายต่างๆนะครับ หรือว่าจัดตารางการประชุมก็ได้นะครับ คนที่จะประกอบอาชีพนี้นะครับ ก็ควรจะต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ มีรูปร่างหน้าตาดี และที่สำคัญก็คือนะครับ ไม่ควรมีอายุเกินกว่า 30 ปีนะครับ ก็คือว่าสาวๆเหมาะกับอาชีพนี้มากกว่าคนที่มีอายุมากนั่นเองนะครับ ที่6นะครับก็คือการเป็นประชาสัมพันธ์นะครับ การที่เราเป็นประชาสัมพันธ์นั้นนะครับ เราจะต้องมีใจรักบริการนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รูปร่างหน้าตาดีนะครับ ใครเห็นใครก็อยากติดต่อสอบถามด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ กับการประกอบอาชีพนี้ ลักษณะงานของเขาก็คือ จะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือบริการลูกค้าตามที่ลูกค้าเนี่ยต้องการรับบริการนะครับ อาชีพนี้นะครับ ถ้าเกิดมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าการที่เราติดต่อกับลูกค้านั้น ลูกค้าอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ และถ้าเรามีความรู้ภาษาอังกฤษก็จะทำให้บริการกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ อาชีพที่7นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ ไม่แค่เพียงรูปร่างหน้าตาดีเท่านั้นนะครับ จะต้องมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยนะครับ ถึงจะประกอบอาชีพนี้ได้นะครับ อาชีพดังกล่าวก็คืออาชีพ Air Hostess นะครับ อาชีพ Air Hostess ก็คือผู้ให้บริการบนเครื่องบินนะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราให้บริการให้คำแนะนำกับลูกค้า การบริการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้านะครับ คนที่จะประกอบอาชีพนั้นได้จะต้องมีใจรักบริการ มีส่วนสูงสำหรับผู้หญิงนะครับ ตั้งแต่ 160 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ อายุไม่เกิน 30 ปีนะครับ และที่สำคัญก็คือจะต้องผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะทดสอบจากค่าย TOEFL ก็ได้นะครับ TOEIC หรือ IELTS เมื่อเราสอบผ่าน ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เราก็จะนำประกาศนียบัตรดังกล่าวนะครับ ไปสมัครเพื่อเป็น Air Hostess นะครับ จะเห็นว่าอาชีพที่ผมได้กล่าวไป 7 อาชีพนะครับ เป็นอาชีพที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ทางด้านบัญชีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเรานะครับอยากจะประกอบอาชีพที่ เกี่ยวข้องกับวิชาที่เราเรียนมา แต่ไม่อยากเป็นพนักงานบัญชีนะครับ ผมก็มีอาชีพที่จะนำเสนออีก 2 อาชีพนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราสนใจหรือไม่นะครับ อาชีพที่ 8 ที่ผมจะนำเสนอนะครับ ซึ่งจะต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีนะครับ ก็คืออาจารย์สอนบัญชีนะครับ